สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นและเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ อำเภอวังขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Kubota L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ Kubota L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้าและ กันชนหน้าแล้วก็มีผานทวนให้นะครับ ผมผานทวนนะครับ ผานหกครับ ดอกยาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคู่หน้า ข้างหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวรถเดิมๆครับผม สวยจริงครับคันนี้ มาเมือกอยู่ครับ สีเดิมครับ ด้านหลังครับผม แน่นๆครับผม สภาพสวยครับ นางฟ้าก็ว่าได้ครับคันนี้ เลขไมล์การทำงานนะครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงเองนะครับคันนี้ รถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้มาในราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยติดต่อราคากันได้ครับผมเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับผม เดี๋ยวจะช่างขับไปดูนะครับ อ่ะ ช่างขับไปครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดี หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้ร้านบอสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้ครับ รอคุณลูกค้าท่านใดที่อยากมองหาคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้ร้านบอสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ ย้ำอีกครั้งครับ มาในราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องร้าน บัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ